ครับ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการส่งสินค้าให้กับ บริษัทเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ตาม คำสั่งซื้อจากลูกค้านะฮะ ส่งครบตามจำนวนครับผม โดยการออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีครับใบแจ้งหนี้ฮะเลขที่อ้างอิงเป็น เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สามนะฮะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ รายการนี้สำหรับวันที่ สิบสี่ มกราคม อ่ากับเมนูหลักก่อน รายการนี้นะฮะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าครับ แล้วก็ workflow ฮะ จากนั้น ให้ไปที่ invoice สินค้าครับ เลือกการขายเชื่อ หนึ่งจุดสอง แล้วกดโอเคครับ ทำการเพิ่มนะฮะ ได้ที่กับเลขที่อ้างอิงไม่ต้องใส่นะครับ เครื่องจะรันให้ แล้วเราเปลี่ยนแค่วันที่ครับผม สิบสี่ มกราคมปี ห้าแปด นะครับ โดยลูกค้าฮะ กดจุด enter ครับ เป็นบริษัทเครื่องถ่ายเอกสารนะฮะ จากนั้นเราจะทำการค้นหาใบ Sale Order ที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ เลือกค้นระบุเป็นใบครับผม อ่า ที่อ้างอิงครับผม กดจุด enter จะได้เป็น เอกสารของวันที่เจ็ดนะที่เราได้ทำการ ทำใบ Sale Order ให้กับลูกค้านะครับ กดเลือกเลยฮะ ถูกต้อง เราจะใช้เป็นอัตราแลกเปลี่ยนตามมาตามเอกสาร Sale Order นะครับ เนี่ยฮะ เสร็จแล้วฮะ รายการนี้ ง่ายมากเลยครับ ก็คือทำการส่งสินค้าให้เรียบร้อยนะฮะ มีอะไรให้เปลี่ยนไหมเนาะ อ่า โอเคครับ เรียบร้อยครับผม จากนั้นเราจะกระทำการ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ นะจะได้เป็น เดบิตลูกหนี้ฮะ การค้า สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็เครดิตขายเชื่อ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย และด้วยเครดิตภาษีขาย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ เมื่อถูกต้องแล้วกด เอฟ สิบ ครับ เนี่ยเราจะลองพิมพ์ใบส่งของให้ดูนะฮะ เลือกไปแบบต้นฉบับนะ กด print ครับผม นี่ฮะใบส่งสินค้าจะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มูลค่าสุทธิ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะฮะ อ่า มาเสร็จแล้วครับ กด escape ออกแล้วครับ เสร็จแล้วกด escape อีกครั้งครับ เพื่อทำการออกจากรายการนี้เนี่ยฮะ ส่งสินค้าเรียบร้อยครับ กด escape ครับ สำหรับรายการวันที่ สิบสี่ มกราคม รายการส่งสินค้านะฮะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม